ก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับหลวงไข่ในชุดเกราะเพชรเจ็ดสีและฮ่อมาแดงแป๊บอย่างกับชุดครอสเซนเรียเลยท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้นะเราจะมาพูดถึงการลง dungeon Nightmare แล้วก็การเคลียร์ Event Stronghold นะครับผม ซึ่งทั้งสองอย่างนี้นะครับจะทำให้ตัวละครของคุณพัฒนามากขึ้น โดยคุณสามารถเอาแต้ม Paragon จากการเคลียร์ Stronghold ไปอัพ แล้วก็ได้การอัปเกรด Glyph นะครับจากการลงดัน Nightmare ซึ่งไอ้เจ้าระบบ Paragon เนี่ยมันก็ปลดหลังจากเลเวล ห้าสิบนะท่านผู้ชม เรียกว่ามันเป็นระบบที่ช่วยอัพ stat และความแรงของ skill เราเพิ่มขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นอัพ INT เพิ่ม อัพ Strength เพิ่ม อัพ damage ที่เป็น Physical หรือ Non Physical อะไรประมาณนี้ท่านผู้ชม อัพ Dex อัพอะไรประมาณนี้ นอกจากนั้นนะครับในกระดาน Paragon นะครับเรายังสามารถอัพไปจนเจาะรูกระดานแล้วก็ฝัง Glyph ลงไปนะครับ Glyph มันก็คือไอสัญลักษณ์กลมๆนี่แหละ พอเราฝังลงไปใช่ไหมครับท่านผู้ชม มันก็จะไปเพิ่มคุณสมบัติของไอจุด Paragon ที่เราอัพไปก่อนหน้านั้นแล้วอ่ะให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีก เห็นความซับซ้อนของเกมนี้มากขึ้นหรือยังท่านผู้ชม มันสุดๆไปเลยเนี่ย แล้วก็ไอ้ Glyph เนี่ยไม่ได้แค่ยัดเข้าไปอย่างเดียวนะครับ มันต้องไปอัปเกรด Glyph ให้รัศมีการครอบคลุม Paragon เนี่ยมันเยอะขึ้นครับ ยิ่งครอบคลุมจุด Paragon เยอะ มันก็ยิ่งได้คุณสมบัติเพิ่มนะ อันนี้ขออธิบายคร่าวๆก่อนสำหรับคนที่เพิ่งเล่นหรือคนที่ยังไม่มีเกม แต่ว่ากำลังพิจารณาซื้อเกมอยู่ บอกเลยว่าจุใจแน่นอนท่านผู้ชม อ่าเรามาเริ่มกันที่ Quest Stronghold ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วการเคลียร์ Stronghold เนี่ยมันเคลียร์ได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ตั้งแต่คุณยังไม่ได้ปลด tier สามอะไรอย่างเงี้ย tier หนึ่งก็เคลียร์ได้แล้ว มันก็จะได้แต้ม Paragon มาเก็บไว้แต่หลวงไข่ยังไม่ได้เคลียร์อันนี้หลวงไข่ก็มาเคลียร์ทีหลังนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปให้ดู มันก็คล้ายๆกับไปทำ quest เฉพาะพื้นที่นั่นเอง มันเป็นพื้นที่ที่โดนพวกปีศาจยึดอยู่ เราก็แค่ไปทำตาม quest ให้มันจบแล้วสู้กับ boss ในบางจุด หรือบางจุดก็ไม่ได้สู้กับ boss อะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ quest นะครับผม ซึ่งบางจุดมันก็จะปลดล็อกจุด fast travel ให้เราด้วยนะครับ อย่างเช่น quest นี้เนี่ยมันให้เราไปหาหัวกะโหลกของนักรบนะครับผม Crusader ให้หาให้ครบ สี่ อัน แล้วก็มาจุดทำพิธีที่เตาตรงกลางนี้ เราก็เดินวนหาไปเลย ระหว่างเดินก็สู้มอนอะไรไปด้วย พอเราหาครบใช่ไหมครับ เราก็เอามาทำพิธีตรงจุดตรงกลาง พอใส่ไปครบสี่อันนะครับผม ก็จะมี boss โผล่ขึ้นมาละอันนี้หลวงไข่ก็เจอกับ boss ดี ทู วี ละแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไรท่านผู้ชม ลากขาชิบหาย เดิน moonwalk ตลอดเวลา สู้ได้มั่งไม่ได้มั่งมั่วไปมั่ง แต่ก็ผ่านไปได้ท่านผู้ชมเนี่ยครับพอเราเคลียร์ไอ้ boss ดี ทู บี ตัวสุดท้ายเสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราเนี่ยไปปลดปล่อยแผนที่นะครับที่ Wanderer Shrine แล้วเราก็จะได้แต้ม Paragon Point มา หนึ่ง แต้มนะครับ ซึ่งทุก Stronghold จะได้แต้ม Paragon Point หนึ่ง แต้มทุกอันเลยนะครับ ที่หลวงไข่ไปทำมา ซึ่งจริงๆไอ้แต้ม Paragon เนี่ยไม่ได้จากการมาลง Stronghold อย่างเดียวนะครับผม มันยังได้จากการเก็บเลเวลด้วยทุกหนึ่งเลเวลเนี่ยมันจะได้ สี่ แต้ม Paragon ซึ่งก็เป็นแถบสีฟ้าๆด้านล่างซ้ายนั่นเองที่อยู่ตรงแถบ อี เอ็กซ์ พี level นั่นแหละ ต่อไปครับจะเป็นเรื่องของ Dungeon Nightmare Dungeon Nightmare เนี่ยมันต้องใช้ Nightmare Sigil ในการที่จะเปิดวาร์ป dungeon นั้นๆ ซึ่งมันจะลงได้เมื่อคุณปลดล็อก World Tier สาม ก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ไอ้ Nightmare Sigil นี่เราเอามาจากไหนนะครับ มันก็ได้มาจากพวกการลงอีเวนต์ Helltide หลวงไข่ให้ท่านผู้ชมดูไปแล้วนะตอนที่แล้วเนาะแต่ว่าหลวงไข่เขาไม่ได้บอกว่ามัน drop ไอ้พวก sigil ดัน Nightmare อะไรอย่างงี้ด้วย และนอกจากนั้นมันจะได้จากการสุ่มหีบ quest ต้นไม้ด้วยนะครับผม ได้มาท่านผู้ชมก็ลองกดเปิดดู พอเปิดปุ๊บมันก็เหมือนกับเป็นการ buff dungeon ที่มีในแผนที่นั่นแหละ จาก dungeon ธรรมดาให้มันเป็น dungeon แบบ Nightmare ซึ่ง monster ในนั้นมันจะโหดขึ้น มี skill มากขึ้น มี stun มีพิษ มีกระโดดใส่ มี slow มีหนืด มีอะไรอย่างนี้เยอะแยะไปหมดท่านผู้ชม เพราะนั้นในการลงดัน Nightmare เนี่ยก็ต้องเตรียมตัวให้ดี สุดท้ายครับเมื่อเราเดินเข้าไปในดันแล้วก็ทำ quest dungeon แต่ละ dungeon เหมือนเหมือน dungeon ธรรมดาเลยท่านผู้ชมก็คือทำ quest แบบเดียวกัน พอไปถึงชั้นในสุดนะครับ เราก็จะเจอกับ boss ละซึ่งหลวงไข่นี่ก็บ่ยันนะระดับหลวงไข่นี่เตรียมตัวมาพร้อมแล้วไม่มีตายท่านผู้ชม แต่ว่าปัญหาคือเซิร์ฟเวอร์แม่งดึงขาชิบหาย เดิน moonwalk ตลอดเวลาไม่รู้ปันปืออุตราชมดีทุกอย่างเซิร์ฟเวอร์ไม่เอาไหนเลยนี่ช่วงนี้จริงๆมันหลวงไข่ไม่ตายหรอก แต่ว่าตอนท้ายเกมมันหลวงไข่แหลกก็โดน boss ระเบิดใจก็เลยตายไปแบบเขินๆเลย <laughs> แล้วก็คราวนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่หลวงไข่จะได้มาอัพ Glyph นะครับผม มันจะมีแบบเหมือนกับรังไข่ของเอเลี่ยนอย่างเงี้ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีแต้ม อี เอ็กซ์ พี ว่าเราอยากจะอัพ Glyph อันไหน ซึ่งเป็นไอตัวกลมๆนี่แหละ ซึ่ง Glyph เนี่ย drop มาจากไหนอีก มันก็ได้มาจากพวกอีเวนต์ Helltide หรือว่าอีเวนต์ต้นไม้อะไรอย่างนี้นี่แหละ แต่คุณต้องอยู่ใน World Tier สามก่อนนะครับ มันจึงจะ drop เราก็เลือก Glyph ที่เราอยากจะอัพให้เขาเรียกว่าอะไรอะรัศมีของมันไปครอบคลุมกระดาน Paragon กว้างขึ้นเพื่อที่จะส่งผลเอฟเฟกต์ได้เยอะขึ้นแต่หลวงไข่ไปอัพผิดอันละเราก็ไม่รู้ว่ากดอันไหนก่อนแล้วค่อยอัพอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นไปอัพอันแรกเฉยอันที่เราอยากใช้มันไม่ได้อัพท่านผู้ชมก็ลองไปอ่านดูให้ดีนะครับ อย่างเช่นที่หลวงไข่ต้องการเนี่ยคืออยากจะอัพอันที่แบบว่า ทุกๆการอัพ Paragon ห้า INT ทุกจุดนะครับผมมันก็จะเพิ่ม damage ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้ แต่อันที่เป็น Glyph ระดับสูงจริงๆเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขที่ยากกว่า อย่างเช่นมันต้องครอบคลุม INT ให้ได้กี่จุดกี่จุดแต้มครบเท่าไหร่ แล้วมันก็จะทำให้ damage ของ skill แต่ละจุดนี้เพิ่มขึ้น อันนี้แล้วแต่ Glyph นะครับผมแล้วก็แล้วแต่อาชีพด้วย ท่านผู้ชมต้องไปอ่านดูเองว่าจะใช้ Glyph อันไหนสำหรับรูที่ได้เจาะไว้ในตาราง Paragon อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันคร่าวๆท่านผู้ชมสำหรับวันนี้เราพูดกันไปแล้วเรื่อง ระบบ Paragon และ Glyph นะครับแบบผู้เล่นหน้าใหม่จะได้เข้าใจกันง่ายๆ หรือคนที่ยังไม่ได้ซื้อเกมได้เข้าใจกันง่ายๆเนาะว่าเออเกมนี้มันมีระบบอะไรยังไงบ้างนะครับ ซึ่งมาถึงตอนนี้หลวงไข่ค่อนข้างจะเริ่มแบบติดหนึบอะคือเราเริ่มรู้มากเราก็เริ่มติดมากขึ้น ส่วนใครที่ยังเข้าไม่ถึงเกมนี้ก็อาจจะไม่โดนใจอาจจะเลิกตั้งแต่แรกๆ หรือว่าจบเกมแล้วก็เลิกไป อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับ โอเคสำหรับวันนี้หลวงไข่ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อน ถ้าท่านถูกใจคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ สวัสดีครับ โย